ฮัลโหลทุกคนสวัสดีจ้าเจอกับฉันเลยนะสวัสดีแล้วทุกคนก็คือวันนี้นะคะเราจะไปยิมกันเดี๋ยวจะมาโชว์ทุกคนว่า gym ที่เราออกกำลังกายทุกวันเนี่ยมันคือที่ไหนกันใกล้บ้าน ราคาถูก อุปกรณ์เพียบพร้อม ก็คือเราเริ่ม เข้ายิม ประมาณเกือบเดือนแล้ว โอเคตัวเบาแหละแต่ว่ารู้สึกไม่กระไม่กระชับอะไรเลยอะ ฉันก็เลยโอเคไหนลองเข้ายิมดูซิจริงๆออกกำลังกายที่บ้านก็ได้แต่ว่าถ้าเข้ายิมปุ๊บอะมันเหมือนเรามีแรงบันดาลใจมีแรงฮึกเหิมว่าเออ มีเครื่องให้ออกคนนั้นสิคนนั้นก็ออกคนนั้นก็ออกฉันก็ต้องทำได้เราก็เลยตัดสินใจไปยิมนะคะเดี๋ยวก็มารีวิวกันที่หลังว่ารู้สึกหลังจากไปยิมเนี่ย เป็นยังไงจะยังเป็นฝนคนเดิมอยู่ไหมหรือว่า เดท เดี๋ยวยังไงตอนนี้เนี่ยกำลังจะไปแล้วเดี๋ยวเราเรียกแกร็บแล้วก็ออกไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็มื้อเช้าเราวันนี้นะคะเราเริ่มต้นเป็น ดื่มนมก่อนถ้าฉันหิวฉันจะกลับมากินหลังยิมทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะแนะนำแนะนำแบบฉันแนะนำเลยโทรไป ขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็มาถึงแล้วอันนี้อยู่ที่เซเว่นฟิต gym นะคะ เรียบร้อยนะคะจ่ายค่าบริการสำหรับค่าบริการที่นี่เริ่มต้นห้าสิบบาทนะคะทุกคนใช้ได้ตั้งแต่เปิดยันปิดเลย ก็ที่นี่นะคะเปิดแปดโมงถึงสองทุ่มเหมาะกับสายตื่นสายอย่างเราเพราะว่าตอนนี้กี่โมงเราก็ไม่รู้ แต่ไม่เช้าละ ยังไงเราก็จะไปวอร์มกันนะคะทุกคนของที่เราขาดไม่ได้คือน้ำเปล่าเนาะอย่าลืมเอาน้ำเปล่ามาด้วยนะคะทุกคนที่นี่ไม่มีขายนะ อ่ะเดี๋ยวยังไงเราไปวอร์มกันดีกว่า หลังจากที่เราวอร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะไปวิ่งลู่วิ่งกันเป็นการวอร์มอีกรอบนึงเหมือนเป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนที่เราจะออกกำลังกายหนักเร่งเวทอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้เวลาในการวิ่งลู่วิ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะไม่นานเพราะว่าเป็นการวอร์ม ก็ใครที่เบื่อๆนะคะตอนวิ่งก็หาอะไรมาดูก็ได้ ฉันใช้ iPad เนี่ยมันจะได้จอใหญ่บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มแล้วก็ อย่างที่บอกนะทุกคนเตรียมน้ำเตรียมน้ำมาด้วย อันนี้ก็คือลู่วิ่งที่เราจะใช้วิ่งนะคะ ก็ใครที่จะมาโหลดคลิปดูเหมือนที่แนะนำก็โหลดคลิปได้แต่ว่าฉันอะไร ทำงานจ้ะทุกคน สาวอินฟลูเอนเซอร์อย่างเราเนี่ย นอกจากที่ฉันจะต้อง taking the video every time เนี่ยเพื่อที่จะเก็บ วิดีโอไว้เนี่ย ฉันก็ต้องทำงานนะคะทุกคนนี่ edit ไปมาสิ ต่อวิดีโอ ถ่ายทำภาพปกทำ sound อะไรเนี่ยคือ ทำเองจ้าทุกคนฉันเองเป็นฝีมือของฉันเองทั้งหมด ก็ต้องขอบคุณ CapCut นะคะ ที่ช่วยเหลือทุกอย่างเลย จะบอกว่าวิ่งเราทำงานไปด้วยอ่ะเพลินแบบเพลินมากตอนนี้ อ่ะก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องต่อไปกัน เรียกว่าเครื่องสังหาร ทำไมถึงเรียกว่าเครื่องสังหาร แบบสะใจจันใจมากทุกคนอันนี้คือได้ขาสุดๆได้ขาได้ก้น fit firm กันไปเลย ก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าทุกคนอยากเล่นประมาณไหนแต่ว่าส่วนเนี้ยที่จะเล่นประมาณแบบสิบห้าครั้งสี่เซตน่าจะพอดีหรือไม่ก็ยี่สิบครั้งสี่เซตอะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้ ฉันเรียกว่าอะไรนะ เครื่องสังหาร สังหารฉันจริงๆ เคล็ดลับของเราก็คือยืดสุดยืดสุดแล้วเวลาดึงเข้าอ่ะ ให้เราแบบหน่วง ช้าๆช้าๆช้าๆแล้วก็ออกแล้วก็เข้าช้าๆช้าๆช้าๆมันจะแบบโอ้โหมันก็ได้กล้ามเนื้อส่วนแบบต้นขาด้านหลังมากๆๆเลยอ่ะ จะโชว์ทุกคนเครื่องเนี้ยเนี่ยคือเราเน้นแบบ ขา ก้นอะไรอย่างเงี้ยให้มันกระชงกระชับเนาะฉะนั้นเครื่องเนี้ยช่วยได้มากๆเลยได้ทั้งสะโพกได้ทั้งก้นได้ทั้งขาโอ้โหส่วนรวมความทรมานอยู่ตรงนี้แหละทุกคน อืมอาจจะตายได้นะ สำหรับฉัน <laughs> พูดเล่นเล่นได้ง่ายๆทุกคนสบายๆจริงๆก็เป็นเครื่องโปรดนะเอาไว้เล่นจอยๆอะไรอย่างเงี้ย คือคนท้อไม่แพ้คนแพ้ไม่ท้อฉันท้อ เดี๋ยวขอไปเล่นให้ครบเซตก่อน ก็เครื่องเนี้ยเล่น ก็เหมือนเดิม สิบห้า ครั้งสี่เซตนะคะหรือว่าจะเป็น ยี่สิบ ครั้งสี่เซตก็ได้แล้วแต่เราไหวนะอย่าทรมานตัวเองทุกคนฝืนนิดๆหน่อยๆโอเค แต่ไม่ใช่แบบว่าจนกล้ามเนื้อเราปวดเราปวดปวดอะไรเงี้ยแค่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นต่อ
A few moments later.
โอ้ย มันมีห้องแยกอีกโซนนึงค่ะมีเสื่อโยคะให้บริการด้วยก็ หลังจากที่เราเล่นเวทหนักๆแล้วเนี่ยแล้วเราเราอยากจะเน้นช่วงท้องแบบเปิดคลิปวิดีโอใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตามแล้วก็จะไปห้องนั้น เพราะว่ามันรู้สึกว่า private รู้สึกว่าสาวขี้อายอย่างฉันสามารถทำอะไรตามที่ฉันต้องการได้ สามารถออกกำลังกายแบบเต็มที่ได้ แต่ว่าวันนี้ทุกคน แฟลวันนี้เหมือนห้องนั้นเขามีกิจกรรมสอนโยคะอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นคอร์สของที่นี่เอง ฉะนั้นก็คือเราไม่สามารถใช้ห้องนั้นได้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าคลาสโยคะเริ่มประมาณบ่ายโมง แล้วตอนนี้เราก็ใช้ไม่ได้แล้ว ฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะออกแค่ขา หลังก้นช่วงบนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าฉันจะมีความสามารถทำได้ถึงเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนใครที่อยากแบบว่าเล่นเครื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็แบบ ลองมาได้เหมือนบนเครื่องมันจะมีเหมือนวิธีใช้อยู่ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะหรือว่ามาจอยๆได้ หรือว่าใครมารับแอร์เย็นๆก็มาได้ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องขยันขนาดนั้นเข้าใจไหมทุกคนคือ lazy time ได้บางครั้ง คือไม่ใช่แบบว่าสองชั่วโมงที่เรามาเนี่ยเราเล่นโอ้โหทั้งสองชั่วโมงเลยคือไหนฉันไม่ไหวฉันก็พักนะเถอะ ฉันไม่ใช่หญิงแกร่งก็เป็นสาวตัวเล็กตาดำๆเนาะ อ่ะทุกคนถึงเวลาละนี่คือที่เรา เล่นมาทั้งหมดเพราะว่าเราอยากจะได้ตรงนี้แหละ ฉันอยากเดินร่องสิบเอ็ดมากทุกคนอันนี้คือ ผลลัพธ์สำหรับวันนี้นะคะ เออนี่ทุกคนอีกท่านที่เราขาดไม่ได้เราจะไป squat นะคะเดี๋ยวเราไปเอาของเอามา squat กัน นี่ทุกคนเหมือนที่ฉันบอกนะเขามีห้องแยกออกมา แต่ว่าวันนี้มันเป็นคลาสโยคะก็เลย ไม่ได้เข้าไปใช้นะคะ ก็ Seven Fit Gym นะคะจะอยู่ด้านในของโรงพยาบาลศูนย์อนามัยที่เจ็ดนะคะ ก็มากันได้เลยทุกคนราคาห้าสิบบาทถูกมากเนี่ยในห้องแอร์คือฉันสามารถอยู่ที่เนี่ย ได้ตั้งแต่แปดโมงจนถึงสองทุ่มเลยฉันจะมานอนที่นี่ก็ได้คือมีโต๊ะด้วยไง สามารถจ่ายห้าสิบบาทแล้วมาแอบหลับที่นี่ใช้แอร์ฟรีๆที่นี่ได้เลยแต่ว่า จุดประสงค์เราคือออกกำลังกายทุกคนออกกำลังกายอ่ะทำไมทุกคนถึงได้เห็นหน้าสดฉันทุกคลิปเลยฉันก็ไม่เข้าใจ ก็ยังไงแนะนำนะคะก่อนออก กับหลังออกเนี่ยยืดเส้นยืดสายด้วยก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันก่อนดูแลความปลอดภัยความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งแต่ฉันคิดว่าฉันน่าจะกลับบ้านไปหาข้าวกินที่บ้านดีกว่าเพราะว่าไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าที่บ้านแล้วแหละจริงๆฉันไม่มีเงิน เรื่องจริงกินที่บ้านมันฟรี แม่ฉันน่ะที่หนึ่งเลย อาหารฟรีมือแม่ฉันที่หนึ่งฉันกลับไปกินบ้านดีกว่าฟรีด้วย แต่ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยทุกคนหวังว่าแบบจะชอบกันเนาะตั้งใจทำมากตั้งใจทำทุกคลิปซึ่งก็อาจจะพูดไปเรื่อยบ้างอะแต่ว่ามันสนุกมากเลยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าแวะเวียนผ่านเข้ามาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะฝนจะได้พาทุกคนไปนู่นไปนี่อีกใครอยากจะให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขอบคุณที่ดูกันมาจนจบเลยนะคะ วันนี้ก็ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย